ได้ไหมครับ
ไอ้ตีเราเปิดรับคนละลูกได้ป่ะแบบรับ donate
ผมครับผมครับสุดหล่อพ่อรวยพ่อถูกหวยแม่ใส่กุชชี่
ไอ้โจไอ้ไอ้ไอ้แจ็คไอ้เองไปได้เองไปได้เพลงของน้องหมูปิ้ง
โอ้ยจะต่อยแจ็ค
อะไรนะ
ไปได้เพลงของน้องหมูปิ้งมาได้ไง
ก็ผมยืนอยู่เขาแล้วผมก็ฟังเพลงเขาไง
อ๋อแล้วก็
ขอตังค์ใช้หน่อยดิ
แคปไว้
แล้วก็อัดไว้อัดไว้
เปิดพี่ฟังหน่อยดิ
เดี๋ยวฟัง
พี่ตีขอตังค์ใช้หน่อยดิ
เอาฟังแต่ต้นจนจบอ่ะเฮ้ยได้
Discussion. All I know is I was made for this, paid for this, yeah, I slaved for this. Been down and I'ma get it.
ฮัลโหลผู้หญิงนี่นอนใครครับชื่ออะไรครับ
เอาแล้วอาตีเอาแล้วว่ะ
ชื่อเชอรี่ค่ะ
ฮะ
เชอรี่
เชอรี่ค่ะ
น่ากินนะ
คุณเชอรี่คุณเชอรี่มีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีค่ะ
คุณเชอรี่เพิ่งเข้าประเทศมาเหรอครับ
เข้ามาสองสามวันแล้วค่ะ
สักสามวันแล้วค่ะคุณคุณเชอรี่นอนไหมครับหืมฮะ
นี่ไงเขานอนอยู่ไง
รู้จักเตียงไหมครับดูจากสภาพแล้วดูเหมือนจะง่วงมากเลยนะคุณเชอรี่ง่วงไหมครับ
<laughs> ก็ก็นอนอยู่นี่ไง
ไม่หมายถึงอ่ะจริงๆแล้วว่าง่วงใช่ไหม รู้รู้เหมือนดูคนเหมือนง่วงนะอ๋อก็ยัง แล้วเข้ามาเป็นไงบ้างมีเงินใช้หรือเปล่า
ทำไมสัมภาษณ์อย่างนี้ล่ะ
ฮะ เอ้าไม่ได้สัมภาษณ์
คนเลยปะเนี่ย
เปล่าไม่อยากช่วยเหลือจริงๆเลขอะไร เลขอะไรเลขอะไร
ดูไงก่อนนอนมันดูไม่ได้นี่
อ่ะไอ้ไอ้หัวขาวหลบไปเลยดิ บายบายหมื่นหนึ่งเลย อ่ะครับเอาไว้กินขนมนะ เอาไว้ดูแลตัวเองด้วย
ขอบคุณค่ะชื่ออะไรคะเนี่ย
ไม่ปัญหาชื่อตีครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อตี ตี
สีแบบ
ตอกลงเจ
สีระบายสีเงี้ยเหรอ
ตีไม่ใช่สี โอ้ยชื่อเหมือนสีมากมั้งเป็นคนจีนเนี่ย
<laughs> ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับให้อภัยได้คนเราก็มีผิดพลาดกันได้
อ๋อ
แล้วปกติปกติทำงานกับใครอ่ะอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับคนที่ชื่อโซลีบางคนบางครั้งก็อยู่กับคนชื่อซิมบางคนก็อยู่กับอยู่คนที่ชื่อเจ๊ก
ฮะ คนชื่ออะไรนะ คนสุดท้ายอ่ะ
เจ๊ก
มาดิ
ใครนะ
เจ๊กไงเจ๊ก
แจ็ค
ฮะ ไม่ใช่
ใครนะ
ต่อยจนแบบกินเขา
คนชื่อเจ๊กอะเจ๊ก
เจ๊กอ๋อไอ้เจ๊
แฟนชื่อเจ๊ก มีแฟนแล้วด้วย
เขาบอกเขา
ยังไม่มี
ไม่มีเขายังไม่มีแต่เขาแค่คุยกันเยอะคุยเยอะเฉย ก็ดีแล้วครับก็ดีแล้วขอได้แฟนที่ตรงตามใจที่ต้องการนะ
เดี๋ยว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 
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรก็เอาอวยพรนี่ไง อวยพรนี่ไง
เหม็นคนมีความรักว่ะ
เอ่อขอขอแค่เพื่อนพอไม่เอาแฟน
เอาทำไมอะครับไม่เอาแฟนอะ
อยู่เป็นโสดดีกว่า
ทำไมอะครับอยู่เป็นโสดอะ
ก็ชอบอยู่เป็นโสดไง
อ๋อถ้ามีผู้ชายมาจีบอะแบบ เขามาจีบจากใจจริงเงี้ยได้ไหม
เออไม่ได้ไม่ให้
ไม่ให้ แต่เราก็มาเดินไปอยู่อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีญาติพี่น้องเลยเหรอ
นี่ข้างๆไงผมแดงๆอะ
เอ้ยลาวาปะเนี่ย
นี่ใครอะ พี่
ที่เราพูดชื่อไปไง
อ๋อไอ้เจ๊กเนี่ยเหรอ อ๋อ แฟนสิไม่เออผู้ลือผู้ลือเดาเดาเดาเก่งเหรอเอาโอเคไม่กวนแล้วครับดูแลเองด้วยครับ โซ่โซ่โซ่ครับผมครับมีปัญหารวยอยู่แล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอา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 ไอ้จุกไปตายเอาเอาเอาพอแล้วพอแล้วครับเอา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 ไอ้แจ๊ค ต่อยต่อยต่อยเหรอ
ต่อยยันผู้หญิงกูยังจะ
ต่อยเก่งมากเหรอมากมั้งต่อยเก่ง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 มากมั้งมากมั้ง ไม่ได้สวนไม่ได้สวนไปไหนมานี่ดิตัวแสบ นะ
ดูท่าวิ่งดิ ตาย ตาย บัตรเปล่าเนี่ย ติดสนับเหรอ
เออสมน้ำหน้า
ไอ้เท่าคำอะไรเฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้มเอ๋อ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  อุ้มเอ๋อ
จะไปไหนกันเนี่ย
เอาเอ๋อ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 
เรียกหมอแล้วอ่ะตีเรียกหมอแล้ว
เอาเอ๋อเอาเอ๋อเอาเอ๋อไม่สนไม่สนไม่สนเอาเอ๋อ
เองไงดีเอ๋ยจุก
เอิ้งเอ๋อ
เกินไป
อ๋อค่ะใช้สิทธิ์คนละครึ่งค่ะ
ใช่สิคนละครึ่งไอ้จุกไปต่อยใครเขาตายเนี่ยไอ้จุก
ใครต่อยใครตายมันเลยต่อยผมตายเขาอ่ะ
คือใคร
เนี่ย
ใครล่ะ
เจ้าแม่เจ้าแม่ฟาร์มไก่อันดับหนึ่งของโลก
ใครอ่ะ
นิชื่อ
ฮะ
ฉีดยาไหมครับ
นิชา
อ๋อนิชา
อยู่เฉยอยู่เฉย
หมูปึ้งหมูปึ้งหมูปึ้งเราเพลงให้วัวฟังหน่อยเราเพลงให้วัวฟังหน่อย
เจ็บคอเจ็บคอเจ็บคอ
โอ้ยมาเดี๋ยวรับ
เจ็บคอจุงเบย
เดี๋ยวมอบน้ำอมฤตให้
เอ้า
อะไรคือน้ำอมฤต
มันจะทำให้ชุ่มคอ
ไม่ชุ่มมันเจ็บคอเนี่ย
มันช่วยได้จริงๆมันช่วยได้
แต่ขอน้ำอมฤตหน่อย
อ่า แต่ไม่ใช้เวลากัดนิดนึง
อะไรคือน้ำอมฤตอะ
น้ำมะพร้าวไงน้ำมะพร้าวสดจากสวน
ลุงแจ็คบอกว่าลุงแจ็คจะร้องเพลง เมื่อกี้นี้
โอ้ยอ่ะ
บ้านพี่สกลหนาวแล้ว
ดูดิร้องเพราะปะ เอาไปต่อยทำไมอ่ะ
เสียงคุ้น
ทำไมอ่ะ
เอ้านี่ cover เนี่ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวต่อยทำไม
ขอโทษ
เขาบอกหนูเที่ยวผับเที่ยวผับทุกวันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาบอกหนูเที่ยวผับทุกวันน่ะเรื่องจริงป่ะ
ไม่จริง
ฮะหนูก็ร้องอย่างเงี้ย คงเหลือซอสตัวดิ
โกงเราขาว
อายุยังไม่ถึง
เอออันนี้ดี
อายุยังไม่ถึงอายุยังไม่ถึง
หนูออกรายการเดอะกามเวอร์ไปแล้วนะ ฮะ ฮะหนูเที่ยวผับทุกวันเลยเหรอ
ได้ เดี๋ยวเราจะเอาเรื่องไหนก่อนดี
เปิดดิเปิดดิ
เปิดเหรอ
เปิดเลยเปิดเลย
หัวใจเปลี่ยนไปไม่เหมือนกัน
โอ้ยโคตรเพราะ
ใครร้องเพราะจังเลยอ่ะ
เออ
ถ้าร้องสดนี่ให้ตังค์นะเนี่ย
ไม่กับลงเอย ด้วยการคิดถึงเธอ ก็ตอนนั้น
ลูกเอื้อนเหมือนโบกี้ไลออน
ไม่คิดเลยว่าเธอนั้นจะใช่
ตัวโคตรเล็กเลย ดูดิตัวเตี้ยป่ะเตี๋ยวตัวเขาดูตัวเตี้ยป่ะเราใส่หมีทีนึงอะ
เออ
ดูดิลุงป้า
เฮ้ยใครมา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 
ไหน ไหน
นี่ไง
แม่
จ๋า
แม่ไปไหนมา ป้าป่ารออยู่ตรงนู้นไปกินเนื้อ
ปล่อยตายหาไปเลย
เอ้าทะเลาะกับป้าป่าชัวร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องคิดเยอะ
อ้า
ทะเลาะอะไรกัน
เจ็บคอนะแต่พูดไม่หยุดเลยแล้วร้องเพลงสักเพลงจะเป็นไรให้วัวกล่อมให้วัวนอนหลับฝันดีหน่อยดี อยู่
เจ็บคอก็พูดได้ร้องเพลงมันจะไม่พออ่ะ
ทำไมอ่ะมันพอหมูปิ้งร้องมันพอหมดแหละสำหรับวัว
ใช่เหรอ
เออ
ได้รอก่อนนะ
รอก่อนนะ
เอาเพลงไวระดา
โอ้โหเอาเล่นเพลงใหม่ด้วยสลังโฮจุกเหรอ
ร้องไม่เป็นร้องไม่เป็นไอ้จุกแม่ค่ะ
เพลงอะไรก็ได้เพลงอะไรก็ได้เพลงอะไรก็ได้
แม่เขารู้ด้วยว่า
ข้าไม่ได้ลูกข้าจะเอาแม่
จุกออกไว้ขอร้อง
โอ้ยอย่าร้อง
โอ้ย
นะไม่ดีเลยนะร้องแบบนั้นนะ
จุกขอร้อง
ให้ร้องแบบไหนอะ แบบไหนที่เรียกว่าดี
แอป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 ฟังเพลงกันครับ
ไม่เพราะแน่เลยอะ
เพลงเร็วซะด้วย
เกลียดละครแต่ก็ดูมันทุกตอนเกลียดคนใจร้อนแต่ก็ชอบมวยเกลียดคนรวยนักชอบดูทุกชั้นแต่เมื่อคืนเพิ่งฝันว่าถูกหวยเกลียดใครที่ได้เจอมันทุกวันเกลียดคนผิดนัดแต่ฉันก็เคยเกลียดจังตอนแห้งปวดหัวตอนเช้าตกเย็นกินเหล้าไม่หยุดเลย ชีวิตคนสับสนวุ่นวายเพราะหัวใจมันคล้ายมีบางอย่างถึงฉันเกลียดแต่ฉันก็ต้องการ ไม่ว่าใครๆเกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยังคนยังคอยจะหามันเรื่อยไปเจ็บไม่จำทั้งทั้งที่รู้สุดท้ายที่รออยู่คืออะไร โอ้
ขอหัวใจหน่อยครับ
ความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้แต่ยังเหงาถ้าไม่มีเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวมันยังไม่พอต้องขอให้สักคนเข้ามาทำให้ใจเจ็บช้ำไม่เข้า
ฝากหัวใจหน่อย
คะเตรียมรับศพนะคะ ศพนี้เนี่ยแหละ
เกลียดพนันแต่เคยเป็นเจ้ามือรำคาญมือถือแต่ฉันก็มีเกลียดจังความอ้วนแต่ใครๆก็รู้แต่ยังสั่งข้าวหมูกินอยู่ดีเกลียดคนบางคนที่หน้าตาแต่ว่าเจอดารา
ขอลายเซ็น
เกลียดคนเยอะแยะอึดอัดทุกครั้งแต่พออยู่ในผับฉันก็ต้องเต้น
ครับ
ชีวิตคนสับสนวุ่นวายเพราะหัวใจมันคล้ายมีบางอย่าง ถึงฉันเกลียดแต่ฉันก็ต้องการ
ขอโทษค่ะ
ไม่ว่าใครๆเกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยังคนยังคอยจะหามันเรื่อยไปอยู่จำทั้งทั้งที่รู้สุดท้ายที่รออยู่คืออะไร โอ้ เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้แต่ยามเหงาจะไม่มีเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวมันยังไม่พอต้องขอใครสักคนเข้ามาทำให้ใจเจ็บช้ำไม่เข้าใจ
F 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 F
บอกยังไผ่
เจ็บเจ็บ
ยังพี่
เจ็บเจ็บ
พี่ถามให้ อาติครับอาติครับ
ว่าไงว่าไง
อาติครับเลขเลขอะไรครับเลขอะไรครับ
เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้แต่ยามเหงาจะไม่มีเขา
ร้องผิดอ่ะ
เออเออไม่เป็นไรต่อต่อต่อตะกี้ต่อเลย
รอยอยู่คืออะไรโอ้ เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้แต่ยาม
ให้ให้อาติครับ
ไม่มีเขาก็ไม่
ขอบคุณครับ
อยู่คนเดียว
ของน้องนี่ของน้องหัวของน้องหัวส้มนี่
ขอบคุณมากหัวส้ม
ให้ใจเจ็บ
ขอบคุณครับขอบคุณสุลา
ไม่เข้าใจ
น้องชื่อกอไผ่อะดิ
เอ้ยน้องกอไผ่ขอบคุณมากครับน้องชาย รถเปิดได้แน่นอนรถมา
จะคุยกับเขาหน่อยดิ เอ้ย
มามาเลขอะไรน้องน้องน้องหมูปิ้งเลขอะไร
หมูปิ้งเลขสองเก้าสองครับ
หมาจุกเลขเจ็ดเก้าครับ
ไม่ต้องพูด
พี่แจ็คกี้เลขอะไรครับ
หมาจุกไม่มีตังค์ใช้เลยครับพี่ตี
อะไร
ขอบคุณครับ
หมาจุกมีตังค์อยู่มือมือพันเดียวเองครับ
เฮ้ย
เลขเจ็ดเก้าครับ
ทำไมวะ
โอ้ยเขาเขานิสัยดีไงเขาอยาก
เลขเจ็ดเก้าครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เลขเจ็ดเก้าครับพี่ตีไม่มีตังค์ใช้แล้วครับ ไม่ได้เอากาชาครับพี่ขอบคุณครับผมครับแต่ว่าขอตังค์ใช้ด้วยครับ
โดเนทด้วยมี donate ในประเทศด้วยป่ะ
ไม่ผมขอตังค์ใช้ด้วยได้ไหมครับ
ไอ้ตีเราเปิดรับคนละลูกได้ป่ะแบบรับ donate
ผมครับผมครับสุดหล่อพ่อรวยพ่อถูกหวยแม่ใส่กุชชี่
ไอ้โจไอ้ไอ้ไอ้แจ๊คไอ้เองไปได้เองไปได้เพลงของน้องหมูปิ้ง
โอ้ยต่อยแจ๊ค
อะไรนะ
ไม่ได้เพลงของน้องหมูปิ้งไม่ได้ไง
ก็ผมยืนอยู่เขาแล้วผมก็ฟังเพลงเขาไง
อ๋อแล้วก็
ขอตังค์ใช้หน่อยดิ
แคปไว้
แล้วก็อัดไว้อัดไว้
เปิดพี่ฟังเลยดิ
เดี๋ยวฟัง
พี่ตีขอตังค์ใช้หน่อยดิ
เอาฟังเลยต้นจนจบอ่ะเฮ้ยได้รถว้าวว้าวว้าวเฮ้ยกูได้รถไอ้แจ๊คกูได้รถ
ตำรวจคนนี้เขาเป็น เอฟ ซี ออฟพวกพี่ครับเขาให้ครูพิง
เฮ้ยไอ้แจ็คเพื่อกล่องส้มรถ
ของจริงว่ะ ไม่เพียงไปนอนแล้ว
ตลอดตลอดได้รถได้รถ
กลับมาได้ไม่ทันนะตีโห
โอ้ได้รถเลยหัวโซ่ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากสุดหล่อ โอ้ย
ครับ
ขอก้อนหน่อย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 ว่าเปิดมาห้าร้อยลูกไม่สตรีเลยเลยเชี่ย
พี่ตีน้องมันเปิดไปสองพันลูกพี่ตี
ใช่หรอเฮ้ยเอารถไปเลยเอารถไปพี่ให้
ได้แล้วพี่บีแล้วครับบีแล้วบีแล้ว
เอามีแล้วเหรอ
ใช่
ครับครับ
โอ้ยเชื่อของจริงว่ะเราไม่ได้เองอะพี่แย่เลยว่ะ เชื่อ
ดีใจด้วยครับพี่ตี ครับ ตีพี่ตีพี่ตี
บ้านเลยอะ
พี่ตีพี่ตีพี่ตี
เชื่ออะ
พี่วิปเปอร์พีเตอร์มานี่นี่ ไอ้แล้วถ้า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 น้องมันจีบลูกอาติได้ปะ
โอ้โหว่าแล้ว ว่าแล้ว
ไม่ไม่แต่มันมันมันไม่ได้ตั้งใจงั้นผมผมผมพูดได้เฉยๆมันไม่ได้ตั้งใจงั้นมันไม่ได้ตั้งใจวิปเปอร์นะวิปเปอร์
อ๋ออ๋อได้ได้ได้เต็มที่เลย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 
ครับ
ทางสะดวก ครับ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 
จะเก็ตพี่ไปบอกอะไรอ่ะ
ฮะ
ไปบอกอะไรอ่ะ
ไม่พี่คุยธุระครับกับ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
เชี่ยเป็นโดนเน็ต
เรียกว่าจุ๊บ
โดนเน็ตอย่างดีอ่ะ เชี่ยโอ้ได้รถมากูไม่ทำอะไรละ เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยังคนยังคอยจะหามันเรื่อยไปครับเจ็บไม่จำทั้งทั้งที่รู้ครับ เฮ้ยอยากฟังรักแรกพบอะได้ปะก่อนนอน ได้ปะ
ร้องเสียงไม่ถึงอ่ะ เคยลองแล้วอ่ะ
โทนหนูเลยโทนหนูเลยได้ปะ เอานี้ก็ได้ หน้าหนาวที่แล้ว
ถ้าเป็นจุกร้อง
ลุงเคยฟังแล้วให้ให้จุกร้องให้จุกร้อง
ยุก
ฟังหนู
จุกร้องให้ฟังหน่อย
อยากฟังน้องอยากฟังหนูร้อง
หน้าหนาวที่แล้ว
เอาไหนก็ได้เอาอะไรก็ได้ถ้าเอาเพลงที่เสียงตอนนี้ไหวอะ แต่ขอเป็นเพลงช้าหน่อย
เพลงช้าเหรอ
หนึ่งเจ็ดสอง
อาจมีร้องไห้บางวัน เหมือนว่าฉันกำลังทำใจได้แล้วจนเธอ ทักมาหากันก็เลิกไปแล้วเธอ
ไอ้จุกหุบปาก
ทำไม วันนี้ฉัน เป็นอย่างไร จะให้ฉันตอบเธอว่าไง จริงๆก็ไว้อยู่แต่ก็รู้สึกว่าลึกๆใจฉันยังลืมไม่ได้เลยก็ยังไว้ อยู่ ไม่เป็นไร ให้เธอเดินจากไปได้เลย ฉันยังไว้ อยู่ เหมือนว่าฉันกำลังจะอยู่ได้แล้วแต่ยังคิดถึงบางวัน เหมือนว่าฉันกำลังจะไปต่อแล้วจนเธอ ทักมาหากันก็เลิกไปแล้วจะถาม ทำไม
ครับครับ
วันนี้ฉัน
ป๊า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 ได้รถอ่ะ
เป็นอย่าง
ใช่เลยลูกรัก ดีใจโค้ชอะดิเปิดสองลูกเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก
ว่าไง
จริง
จริงๆก็ไว้ อยู่แต่ก็รู้สึกว่าลึกๆใจฉันยังลืมไม่ได้เลยก็ยังไว้ อยู่ ไม่เป็นไร ให้เธอเดินจากไปได้เลย ฉันยังไว้ อยู่
ครับครับ
ฉันแปรงฟันอยู่
ฮ่าฮ่า ฮ่า
ไว้ ทำไม ตอนนี้ฉัน เป็นอย่างไร ใจฉันตอบเธอว่าไง จริงๆก็ไว้ อยู่แต่ก็รู้สึก ว่าลึกๆใจฉันยังลืมไม่ได้เลยก็ยังไว้ อยู่ ไม่เป็นไร ให้เธอเดินจากไปได้เลย ฉันยังไว้ อยู่
หนูร้องผิดท่อนอีกแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะต่อเลยไม่เป็นไร
ถึงไหนแล้วอ่ะลุงช่วยฟังหน่อยดิ
ทำไม ไม่รู้อ่ะ เพราะคอร์ดมันตีวนอย่างเงี้ย
ฉันยังไหว อยู่
อ๋อโอเคขอบคุณนะเออ
เอ้าก็ยังไม่ใช่ <laughs> เนี่ยแหละฉันยังไว้ อยู่
เออเพราะมาก
จบพอดีเลย
เรียกอะไรหนูเรียกอะไรหนูเรียกอะไร
หนูเลขสองเก้าสองครับ
เอาไปห้าพันเอาไปห้าพัน
ขอบคุณครับ ลุงแจ็คลุงแจ็ค ลุงแจ็คสนใจเปย์ผมบ้างหรือเปล่า
เอาจริงๆนะ หมูปิ้งอ้าวว่าไงน้องก๊อฟ ว่าไงบ้างเอาจริงนะหมูปิ้งกูถามจริงๆอ่ะไม่รวยบ้างเลยเหรอฮะ ไม่รวยบ้างเลยเหรอ
หนูเพิ่งซื้อรถ dealer ไปอ่ะ
เหรอ รถอะไรนะคันเท่าไหร่
หนูซื้อมาเก้าหมื่นห้า
โอ้ เออเดี๋ยวไปหาตังค์มาให้เยอะๆอีกนะ เดี๋ยวไปหาตังค์มาให้
ครับ
เออเออ ลูกหลักว่าไง อืมมานี่มีอะไร
ป๊าป๊าได้เห็นป๊าป๊าได้รถก็ดีใจ
มานี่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 
ไง แต่จะไหนนี่
เอาไปของขวัญ
ให้หนูป๊าป๊าไปใช้เธอเผื่อไว้ลากคนไง
ไปลองดูก่อนว่ารถอะไรไปลองเบิกมา
อ๋อแปดสิบโลชัวร์
ไม่ใช่
อย่าบอกนะจักรยานอ่ะไม่เอานะ
แต่งแต่งเต็มคันแล้วแต่งเต็มมาเท่าไหร่ครับคันเนี้ยคันใหม่เนี่ย แต่งเต็มเท่าไหร่ เหมาะกับสีผมพอดีเลย เป็นไงชอบไหม
อืมป้าให้ในก็ชอบหมดแหละแต่ว่าหนูรู้สึกว่า จี ที มันกากอะ
เฮ้ยไม่กากนะ หนูไปแต่งอะแต่ค่าแต่งมันแพงนั่นแหละ
รู้หลักล้านอะเอาไปทำไมอย่างนั้นอะ
เนาะเอาไปเถอะเอาไปเถอะเอาไปขับกูไม่ได้ใช้
ขายได้กี่แสน
ฮะ ไปขายเลยนะเก็บไว้
เออพี่ลมเหนือเขาบอกว่า
ไม่ต้องให้ จบ ไม่ต้องอยาก
เปล่าเปล่าเขาบอกว่าเขาเขาอยากจะมาวันนี้แต่แบบว่าไม่มีรถเลยไง
ปล่อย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 ซึมปล่อยซึมหางานทำงานทำงานทำการเอง ไม่ต้องให้ใครช่วยเหลือใครแล้ว ปล่อยซึม
ปล่อยซึม
มันมามันก็มาแป๊บเดียวแล้วมันเอารถเราไปด้วยไม่ต้องให้
เออก็จริงอ่ะอืม ก็จริง รถมีหลายคันเลยรถหนูเนี่ย แปดสิบโล จี ที โอ จี ที บี แล้วก็เยอะแยะไปหมดเลย
จี โอ แต่งเต็มหรือยังอ่ะ จี โอ อันนี้
แต่งเต็มหมดแล้วได้จากกาชาที่มีผู้ชายเอามาให้น่ะ
อ๋อโห โอเค
ใช่ ที่หนูเปิดกาชาแล้วมันได้กาชาคนอื่นเขาใช่
โอเคโอเค
ใช่ ป๊าป๊า
ฮะ
ไม่ในรถคันใหม่หนูยังไม่เคยเห็นเลย
เออระวังเบิกกัน
ป้าจะ
เชี่ยได้รถเฉย หัวลั่นเลยอ่ะ
Yeah, yeah, I've been running and running to keep it a hundred, it's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all of myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed.